ซีไลนี้แอดได้อัญเชิญพระเครื่องสำคัญมีพุทธคุณเข้มขลังครอบจักรวาลนะครับ เป็นพระปิดตานะครับที่มีพุทธคุณเข้มขลังนะครับ และเป็นโลหะสำริดโบราณนะครับ พระปิดตาองค์นี้เป็นพระปิดตาพิมพ์ฐานสูง องค์หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่ง เอฟ ซี จะสังเกตเห็นว่านะครับ ด้านหน้ามีความชัดเจนและเข้มขลังในรายละเอียดมากๆนะครับ องค์พระนั้นประทับนั่งบนฐานสูงนะครับ ฐานสูง มีพระพักตร์ห้อยลงมาตรงหน้าฐานนะตรงนี้นะครับ และก็ มีความหนักความถ่วง และความเงาขององค์นะครับ ด้านล่างใต้ฐานนั้น มีรูเล็กน้อยนะครับ และมีรอยตะไบนะครับ นิดเดียวนะครับ ซึ่งแสดงถึงความคมชัดของพิมพ์ทรงพระนะครับ ซึ่งพระปิดตาองค์นี้เป็นพระปิดตาองค์สำคัญนะครับ การจะ สร้างด้วยโลหะอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะว่าจะต้องนะครับนำโลหะ นะครับ มาหลอม นะครับ แล้วจึงตั้งขึ้นเป็นองค์นะครับ ในสมัยก่อนนะครับ เป็นการหล่อนะครับ นี่เป็นวิธีการหล่อ แบบโบราณนะครับ เป็นสำริดโบราณนะครับ พระองค์พระมีความเก่าความเงาความวาวความมันในองค์พระนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังถือว่าเป็นองค์เกจิองค์บุรพาจารย์ที่ได้รับความนับถืออย่างยิ่งนะครับ นี่เป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับ พระปิดตาพิมพ์ฐานสูง หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง กรุงเทพมหานคร สุดๆแห่งพระเครื่องรายการนี้นะครับ แอดฝากช่วยแชร์ต่อ และช่วยกันขยายงานพระเครื่อง ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อแอดมาได้นะครับ รายการนี้เป็นรายการพิเศษจะต้องคุยกันยาวนิดนึงนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณในทุกการรับชม และก็ขอบคุณทุกการแชร์ การคอมเมนต์ และการช่วย ไลค์นะครับ การช่วย Subscribe และการช่วยบอกต่อนะครับ และการเช่าบูชาทุกรายการ รายการสำคัญนี้นะครับ ขอบารมีพระปิดตาองค์นี้นะครับ จงดลบันดาลให้ เอฟ ซี ของผม ประสบความสุขสำเร็จสมหวังในทุกๆเรื่องที่ปรารถนานะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ